อยากให้ตัวเองหุ่นดีขึ้น อยากให้ตัวเองแบบสุขภาพดีขึ้น รูปร่างภายนอกดูดีมากขึ้น อยากเป็นคนที่กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน อยากให้คนเข้ามาชมว่าเราหุ่นดีนะ เราก็หน้าตาดีนะ แต่รู้สึกว่ามันทำยากมากเลยอะ เราไม่รู้ว่าจะต้องแบบกินยังไง ออกกำลังกายยังไง แล้วต้องทำยังไงบ้างให้แบบ หุ่นเรามันคงอย่างนี้ไปได้ตลอด ถ้าทุกคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ไปฟังคลิปนี้กันครับ พอดแคสต์คนขี้สงสัยกับ Rome Farangsuamjhadha พอดแคสต์ที่จะช่วยทำให้คุณคลายความสงสัยลงได้ และหัดเป็นคนที่ตั้งคำถามเป็น สวัสดีครับ ผม Rome ฝรั่งนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับสู่รายการ พอดแคสต์คนขี้สงสัย วันนี้อยู่กับหัวข้อเรื่อง Two Sides Myself นะครับ ก็เป็น อี พี ที่ห้านะ คนที่ยังเข้ามาฟังหรือว่าเพิ่งลองฟังก็ขอบคุณมากละกันที่ติดตามกัน ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการรักษาหุ่นของเรา ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การกิน หรือว่าการนอน หรือการใช้ชีวิตต่างๆกันแต่ผมจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการที่ทำให้หุ่นเนี่ยมันคงอยู่ตลอด ทำให้หุ่นเนี่ยมันดีไปตลอด แล้วก็หาอีกด้านหนึ่งของเราให้เจอ เช่นเหมือนกับว่าถ้าคนจากคนที่หุ่นไม่ดีใช่ไหม จากคนที่ผอมเกินไป หรือว่าอ้วนเกินไปเนี่ย ก็สามารถกลับมาเป็นคนที่มีหุ่นดีหุ่นเฟิร์ม กล้ามแน่นๆได้นะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็แบบมีเอวสักยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ โดยหัวข้อแรกเราจะพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายนะ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการลดหุ่น ของการทำให้ตัวเองสุขภาพดีด้วย มันช่วยได้ทุกอย่างทุกเรื่องเลย เราจะเครียดหรือว่าเราจะหุ่นไม่ดี เราจะเป็นนู่นเป็นนี่ การออกกำลังกายช่วยได้ทุกอย่างนะครับ และการออกกำลังกายที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือการออกกำลังกายแบบ body weight เพราะว่า body weight เนี่ยมันช่วยหลายด้านได้อะมันช่วยป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ ถ้าสมมุติว่าคุณต้องการออกกำลังกายในแบบอื่น เช่น ไปเล่นกีฬา สมมุติว่าคุณเคยวิดพื้นมาแล้วใช่ไหม เคยซิทอัพมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วคุณไปตีแบด ไปเตะบอล อ่า มันใช้ขาใช้แขนใช้ไหล่อย่างเงี้ย คุณก็จะไม่รู้สึกเจ็บมาก มันก็จะลดอาการบาดเจ็บลงได้ เพราะว่ากล้ามเนื้อเรามันแข็งแรงพอที่จะไปทำอย่างนั้นแล้ว แล้วก็สามารถช่วยลดอาการเครียดได้ เช่นว่าคุณทำงานมาหนัก หรือว่าเรียนมาหนักเนี่ย คุณออกกำลังกาย body weight เนี่ย มันทำให้เราโฟกัสมาก เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันมีคำว่า weight ใช่ไหม body weight คือน้ำหนักตัวที่แบบว่าทำได้ง่ายๆที่บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็แบบน้ำหนักตัวเราอะ เราต้องแบกรับทุกวันอยู่แล้วอะ มันก็เลยไม่ได้ยากมาก เหมือนเราวิดพื้นเราก็ต้องรับน้ำหนักตัวเอง เราก็ต้องเอาตัวเองขึ้นมาจากพื้นให้ได้ แล้วก็เอาลงไปอีกที มันก็ทำให้เราโฟกัสกับตรงนี้มากกว่า เราก็ไม่ต้องแบบว่าไปบาดเจ็บหนัก หรือว่าไปคิดว่า เอ้ย เราจะเข้ายิมต้องทำยังไงดี ต้องแบบว่าไปเลือกอันนู้นอันนี้มันหนักพอสำหรับเราหรือยัง หรือว่าต้องหนักกว่านี้ ต้องฝืนแค่ไหนต้องอะไร เราแค่ลอง body weight ดู ก็คือใช้น้ำหนักตัวเองในการช่วยออกกำลังกาย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันง่ายขึ้น เพราะว่าไม่ต้องใช้น้ำหนักจากภายนอก เอาน้ำหนักที่ว่าเราชินอยู่แล้วทุกวันเนี่ย เอามาออกกำลังกายเพื่อทำให้ตัวเองแข็งแรงขึ้น แถมยังเป็นการดีต่อสุขภาพด้วย แล้วหุ่นเราก็จะดูดีไปด้วย แต่ว่าถ้าใครมีเวลาว่างเนี่ย หรือว่าชอบทำแบบนี้อยู่แล้วอะ ก็แนะนำว่าให้ออกกำลังกายแบบ cardio ไปด้วย cardio คือการที่ว่าทำให้หัวใจเราเต้นเร็วใช่ไหม cardio เนี่ยเหมาะกับคนที่แบบว่าต้องการทำให้หุ่นเรา lean อาจจะไม่เชิง lean แต่ว่าเป็นการลดน้ำลดน้ำหนักแบบว่ารวดเร็วหน่อย เช่นไปวิ่ง กระโดดเชือก กระโดดตบ หรือว่ากีฬาที่ผมแนะนำเลยนะ ก็คือกีฬาตีแบด กีฬาตีแบดเนี่ยเป็นกีฬาที่ว่าใช้กล้ามเนื้อตรงบริเวณไหล่และตรงบริเวณขาเยอะมาก หรือว่าเอาง่ายๆเลยก็คือเป็นทั้งตัวนั่นแหละ เขาบอกว่าแบดเนี่ยเป็นกีฬาที่ดีต่อสุขภาพมากๆ เขาถึงกับขั้นแนะนำว่าให้ผู้ใหญ่เนี่ย หัดตีแบดทุกวัน เพื่อทำให้กระดูกเราแข็งแรง แล้วก็ทำให้หัวใจเราอะสูบฉีดเลือดได้ดี ไม่มีไขมันอุดตันที่เส้นเลือดอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ายังเป็นเด็กหรือว่ามีแรงมาก ก็ขอแนะนำว่าให้ไปว่ายน้ำดีกว่า ว่ายน้ำช่วยได้มากจริงๆ ว่ายน้ำเป็นสิ่งที่ออกกำลังกายได้รวดเร็วมาก แค่ไปยืนเฉยๆในน้ำ แค่ไปเอาเอาหน้าอกเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำแค่นั้น ทั้งตัวจุ่มในน้ำแล้วโผล่มาแค่หัวเนี่ย ก็ช่วยใช้พลังงานที่เหลืออยู่ในร่างกายเรา ให้มันออกไปได้เร็วมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเราต้องหายใจโดยที่ว่ามีแรงกดดันจากน้ำเข้ามาในร่างกาย มันเลยเหนื่อยมากขึ้น ก็ถ้าแบบว่ายังไหวอยู่ยังอะไรอยู่ก็ให้ว่ายน้ำดีกว่า แต่ว่าถ้าไม่ได้มีเวลาว่างไปว่ายน้ำหรือว่าไม่ชอบเนี่ย ก็แนะนำว่าให้ไปตีแบดดีกับสุขภาพมากๆ ทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กครับ ต่อไปจะพูดถึงเรื่องการรับประทานอาหาร การรับประทานอาหารที่ดี เราควรรับประทานอาหารโดยที่คำนึงถึงเวลาก่อน เวลาที่ว่านี้คือยังไง เวลาที่ว่านี้ก็คือเราควรแบ่งมื้ออาหารให้ชัดเจนมากขึ้น เช่น ถ้าคุณเป็นคนที่ผอมมากๆ คุณก็ควรเพิ่มมื้อที่สี่ของคุณไป สักเวลาไหนก็ได้ หาเวลาที่คุณต้องการให้มันอยู่ตรงนั้น แล้วก็เพิ่มมื้อมื้อที่สี่เข้าไปอ่ะ มันก็จะทำให้คุณน้ำหนักเพิ่มขึ้นแบบว่าสม่ำเสมอ ไม่ได้ขึ้นแบบว่าขึ้นพรวดพราดอะไรอย่างนี้ ไขมันก็จะไม่มากเกินไป ร่างกายเราก็จะค่อยๆโตพร้อมกัน ทั้งทั้งตัวเนี่ยก็จะโตพร้อมกัน ไม่ได้มีแบบว่าแค่พุงที่มันโตมาอย่างเดียวอะ เข้าใจไหม หรือว่าถ้าใครอยากอยากลดไขมัน อยากให้ตัวเองหุ่นดี หรือว่าเป็นคนที่อ้วน หรือว่า อ่าต้องการให้ตัวเองไขมันน้อยลงอะ ก็แนะนำว่าให้ทำ ไอ เอฟ แต่ว่า ไอ เอฟ เนี่ย มันยากนิดนึงนะ ก็ถ้าง่ายๆเลยก็คือกำหนดมื้ออาหารเหมือนเมื่อกี้เลย แค่ว่าแบ่งเป็นสามมื้อ แล้วก็แบ่งให้มันชัดเจน คือเราควรกินอาหารให้มันครบนะครับ ไม่ควรไปงดมื้ออาหารนะ ถ้าแต่ว่าถ้าเกิดชินแล้วว่างดได้ก็ก็งด แต่ว่า ถ้าเป็นคนปกติเนี่ยถ้าคนแบบว่าคนอ้วนอยู่แล้วเนี่ย หรือว่ากินสามมื้ออยู่แล้วเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปลดมื้ออาหารเลย กินปกติแค่ว่า อย่าเพิ่งเพิ่มมื้อที่สี่หรือว่าไปเพิ่มอาหารทานเล่นอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่แบบก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไม่ดีกับการลดน้ำหนักที่ที่มันดีนะ เช่นเอาง่ายๆนะ อันเนี้ยคือมันก็เอามาจาก ไอ เอฟ นี่แหละ มันเป็น ไอ เอฟ ขนาดแบบ ไอ เอฟ ขนาดง่ายมากๆอ่ะ ก็คือคุณต้องเว้นระยะมื้ออาหารจากมื้อสุดท้ายของวัน จนไปถึงมื้อแรกของพรุ่งนี้ โดยระยะเวลาเนี่ยต้องห่างกัน สิบสอง ชั่วโมง มันก็จะเป็นการทำ ไอ เอฟ ที่มันขนาดเล็กแล้วก็ง่ายมากๆ แล้วก็ช่วยทำให้เราเนี่ยไขมันค่อยๆน้อยลงด้วย เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะเอาไขมันที่มันไขมันที่มันเกินมาในร่างกายเราอะจะเอาไปใช้ตอนที่ว่าเราไม่ได้กินข้าวเป็นระยะเวลานานๆ ก็คือว่าถ้าเกิดคนที่แบบอดอาหารไม่ได้กินข้าวเลย สองสาม วันอะไรเงี้ย คุณก็จะเห็นว่าน้ำหนักเขาก็จะแบบลดลงไปเยอะมากๆ อันนั้นก็คือตัวอย่างหนึ่ง แต่ว่ามันจะมันก็จะไม่ดีเกี่ยวกับการที่แบบเราต้องใช้พลังงานในต่อวันไง เข้าใจไหม เราไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น แล้วก็แบบ ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ เพราะว่ามีงานต้องทำ มีนู่นนี่ต้องทำอะไรเงี้ย ถ้าเราไม่กินหรือว่าอะไรอย่างนั้นเลย มันก็แบบจะไม่มีแรงเอานะ ก็แนะนำว่าทำเหมือนเมื่อกี้ดีกว่า ให้ห่างกัน สิบสอง ชั่วโมง ถ้ารู้สึกว่าหิวก็รีบนอนเลย ถ้างั้นก็ไปข้อที่สามมาเลย ข้อที่สามก็คือเรื่องการนอน มันต่อจากข้อเมื่อกี้เลยนะ ถ้าหิวก็รีบนอน พอเรานอนใช่ไหม เราก็จะหิว แต่พอเรานอนปุ๊บ เราปิดตาใช่ป่ะ ร่างกายเราก็จะแบบค่อยๆ เพิ่มสารเมลาโทนินเข้าไป ก็คือทำให้เราเริ่มง่วงมากขึ้น แล้วพอเราง่วงมากขึ้นเนี่ย ร่างกายเราก็จะลืมความหิวไป ความหิวก็จะโดนกลบไป เพราะว่าร่างกายต้องการพักผ่อนไปก่อน ร่างกายก็จะเอาพลังงานอย่างอื่นไปใช้แทน หรือว่าไม่ได้ใช้พลังงานที่มากขนาดนั้นเหมือนตอนที่ว่าใช้ใช้ชีวิตทั่วไปอะไรเงี้ย ก็ให้รีบนอน เวลานอนก็คือต้องนอนให้มันสม่ำเสมอ การทำให้ตัวเองหุ่นดีเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการนอนอย่างมาก เพราะว่าการนอนเนี่ยก็ทำให้ร่างกายเราอะอารมณ์มันผันแปรใช่ไหม ถ้าเราอารมณ์ผันแปรปุ๊บ ความหิวของเราก็จะมามาไม่ตรงเวลา แล้วพอไม่ตรงเวลาปุ๊บ เราก็จะกินอาหารเยอะขึ้น หรือว่ากินอาหารน้อยลง แล้วร่างกายเราก็มันก็จะแบบขึ้นขึ้นลงลง บางคนก็อาจจะเป็นโยโย่ได้ เพราะว่าไม่ได้กินเลย แล้วก็มากินอะไรเงี้ย ก็แบบอาจจะแบบวันนึงผอมวันนึงอ้วนอะไรเงี้ย มันก็จะรักษาหุ่นได้ไม่ดี แล้วก็ทำให้ร่างกายเราเสียสุขภาพด้วย เพราะฉะนั้นก็ควรนอนให้มันเป็นประจำทุกวัน เช่นนอนเวลาเดิม นอนประมาณสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปตื่นอีกทีตอนประมาณหกโมงเช้า คุณก็จะนอนประมาณแปดชั่วโมงใช่ไหม แปดชั่วโมงเนี่ยก็เพียงพอแล้ว แล้วก็นอนอย่างเงี้ยไปทุกวัน ร่างกายเรามันก็จะกินได้เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวัน เรารู้ว่าเราตื่นมาหกโมงเช้า เราก็ได้หิวเจ็ดโมง เราก็จะกินเจ็ดโมง เจ็ดโมงปุ๊บเราก็จะหิวตอนเที่ยง หิวตอนหกโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รีบนอน ถ้าเราหิวปุ๊บ หรือว่าถ้าเราหิวมากๆเนี่ย เราหมดแรงแล้ว เราก็รีบนอนไปเลย เราจะได้ตื่นมากินพรุ่งนี้เช้า มื้อสามมื้อเนี่ยเราควรกินให้มันได้ในปริมาณที่พอเหมาะหรือว่ามากกว่าก็ได้ เพราะว่าเผื่อการหิวนะ เผื่อคนหิวมากต้องใช้พลังงานต่อวันมากอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไม่ได้ต้องการใช้พลังงานมากก็กินให้มันพอประมาณกับที่ว่าต้องใช้วันนั้นแล้วกัน ไม่ต้องกินให้มันมากเกินไป เพราะว่ามันก็ทำให้เราแบบยังคุมไม่ได้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นก็ ถ้าเรานอนแล้ว แล้วก็เอาเรื่องการนอนเนี่ยไปโยงเกี่ยวกับข้ออื่นๆ ไปโยงกับข้อที่แล้ว โยงกับข้อนู้น โยงกับการออกกำลังกาย โยงกับการกินด้วย แล้วก็ข้อที่สี่ หาตัวช่วยที่ดีที่สุดที่คุณต้องการ เช่น คุณต้องการแบบว่ามีเพื่อนออกกำลังกาย คุณก็ควรมีเพื่อนออกกำลังกาย คุณต้องการให้แม่มาปลุก คุณก็ให้แม่มาปลุกทุกเช้า ให้แม่กล่อมให้นอนทุกเช้า อะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าคุณต้องการที่จะกินอย่างนู้นอย่างนี้ คุณอาจจะมีนักโภชนาการบอกคุณว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้ หรือว่าถ้าคุณมีแฟน คุณก็บอกให้แฟนกำหนดตารางอาหาร กำหนดโภชนาการที่คุณต้องกินวันนั้นให้หน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็ถือว่าเป็นการที่ไม่ต้องคิดเอาเอง ไม่ต้องใช้ เราไม่ต้องแบบมานึกนั่งนึกว่า เฮ้ย วันนี้จะกินอะไรดี วันนี้นอนกี่โมงดี อะไรอย่างงี้ แล้วกลัวเรานอนไม่ตรงเวลาอะไรอย่างงี้ เพราะมีงานนู่นงานนี้ เราก็ต้องให้อีกคนหนึ่งมาช่วยเราได้ หรือว่าอาจจะเป็นการใช้ เอ ไอ ก็ได้ ใช้ตารางกำหนดเวลาก็ได้ ใช้นาฬิกา ใช้แหวน ใช้อะไรก็ได้ที่แบบมันช่วยทำให้เราแบบ นอนได้ดีขึ้น กินได้ดีขึ้น ออกกำลังกายได้ทุกวัน ก็จะเป็นการที่ทำให้ดีมากๆขึ้น หรือว่าถ้าต้องการออกกำลังกายและเน้นทุกอย่าง แบบว่าให้ร่างกายแบบหุ่นดีมากๆ ภายในระยะเวลาแป๊บเดียวเนี่ย ก็ขอแนะนำว่าให้จ้างเทรนเนอร์ดีกว่า เทรนเนอร์บอกว่าเป็นคนจริงๆนะครับ แบบว่า เขาตามมาว่า เออ วันนี้คุณออก คุณออกกำลังกายกับผมนะ วันนี้คุณกินอันนี้ได้ยัง กินโปรตีนวันละเท่านี้นะครับ เขาจะทักมาอะไรเงี้ย แล้วบอกว่าต้องกินนะ ต่อให้ทำงานอยู่ก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็จะแบบช่วย train เราตลอดเวลาอะไรอย่างนั้น ก็จะทำให้เรา ร่างกายดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น หุ่นดีขึ้น แล้วก็ทุกอย่าง overall โดยรวมก็ดีขึ้นไปหมดเลยเช่นกันครับ งั้นเดี๋ยววันนี้มีตัวอย่างมาให้ฟังกัน ตัวอย่างที่ง่ายๆทุกคนสามารถทำได้ ก็เช่น เราตื่นหกโมงเช้า กินข้าวเช้าเจ็ดโมง แล้วก็กินข้าวเที่ยงอีกตอนเที่ยง แล้วก็ไปกินข้าวเย็นตอนประมาณหกโมงหรือว่าหนึ่งทุ่ม แล้วเราก็นอนตอนสี่ทุ่ม เราจะเห็นว่าอาหารมื้อสุดท้ายของวันนั้นกับอาหารมื้อแรกของวันพรุ่งนี้มันห่างกันสิบสองชั่วโมง ก็คือกินตอนหนึ่งทุ่ม ตอนเมื่อวานนะ แล้วก็กินอีกทีหนึ่งตอนพรุ่งนี้หกโมงเช้า แค่นี้เราก็สามารถลดไขมันได้ง่ายๆแล้ว ด้วยการ กินให้มันตรงเวลา นอนให้มันตรงเวลา แล้วก็การออกกำลังกายให้มันตรงเวลา การออกกำลังกายถ้าตื่นมาตอนเช้าแล้วยังมีเวลาเหลือก็ออกกำลังกายตอนตอนเช้าเลยก็ได้ หรือว่าถ้ามีเวลาเหลืออีกก็ออกกำลังกายตอนเย็นด้วยก็ได้ อาจจะเป็นเช้าด้วยเย็นด้วย แต่ว่าถ้าผมแนะนำนะ ให้ออกกำลังกายตอนเย็นดีกว่า เพราะว่าการออกกำลังกายก่อนนอนเนี่ย มันช่วยทำให้ร่างกายเราเนี่ยนอนได้ดีมากขึ้น ทำให้ร่างกายเราเนี่ยรู้สึกว่าหมดแรงแล้ว ต้องการพักผ่อนแล้ว ก็จะทำให้ เวลาเรานอนใช่ไหม ร่างกายเราก็จะซ่อมแซมเราได้ดีมากขึ้น เพราะว่าเรารู้ว่าเราเพิ่งเหนื่อยมา ร่างกายก็จะรีบซ่อมแซมเราให้แบบว่ารักษากล้ามเนื้อแล้วก็รักษาอาการนู่นอาการนี่อาการเหนื่อยให้แบบมันหายดีอะครับ งั้นวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สำหรับคนที่อยากจะดูแลหุ่นดีๆ หรือว่ามีสุขภาพที่แข็งแรง อยากเป็นคนที่แบบหาอีกด้านของตัวเองให้เจอ ก็แนะนำว่าให้ลองทำตามหัวข้อที่เราพูดมาเมื่อกี้ สี่หัวข้อ หัวข้อที่ง่ายที่สุดเลยก็คือหัวข้อที่สี่ เพราะว่า เพราะว่ามันไม่ต้องแบบว่ามาบังคับตัวเองอะ แต่ว่าให้คนอื่นเนี่ยมาบังคับเราอีกทีหนึ่ง ก็ถ้าใครมีเงินหรือว่าต้องการความสบายมากๆ หรือว่าแบบขี้เกียจอะไรเงี้ย ก็ทำข้อที่สี่ไปแล้วกัน เดี๋ยวหนึ่ง สอง สามก็จะตามมาเอง แล้วถ้าวันนี้ใครมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะพูดอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ ผมจะเข้าไปอ่านนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาฟังพอดแคสต์นี้กัน ก็วันนี้พอดแคสต์คนขี้สงสัย ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ พอดแคสต์คนขี้สงสัย กับ Rome Farangsuamjhadha พอดแคสต์ที่จะช่วยทำให้คุณคลายความสงสัยลงได้ และหัดเป็นคนที่ตั้งคำถามเป็น